ประเพณีการบวชนาค เป็นประเพณีที่ผู้ชายทุกคนเมื่ออายุครบแล้วจะต้องบวช ถือว่าเป็นการอบรมบ่มนิสัยให้เป็นคนดีมีศีลธรรม เป็นการตอบแทนพระคุณบิดามารดา และตอบแทนคุณพระพุทธศาสนา เพลงแห่นาคจึงเป็นส่วนหนึ่งในพิธีที่จะขับร้องเรื่องราวสอนให้ลูกหลานได้ตระหนักถึงคุณธรรมและความกตัญญู เพลงแห่นาคของจังหวัดพิจิตรเป็นเพลงพื้นบ้านที่ร้องด้วยสำเนียงเนินๆเป็นธรรมชาติตามพื้นเพของคนท้องถิ่นที่มีการสืบทอดมาจากปู่ย่าตายายแบบง่ายๆโดยทำให้ดูร้องให้ฟังและจำกันมาร้อง
ต้นพนาเคยบนเคยเล่ากระเจตตำนาน ฉันต้นพนาเคยบนเคยเล่า อย่าไปเอาอย่างผ้าเก่าเอ่ยแล้วเอ้ย
การร้องเพลงแห่นาคไม่มีเครื่องดนตรีประกอบ เป็นการร้องสด ผู้ร้องเพลงจะสวมใส่เครื่องแต่งกายสวยงามแบบพื้นถิ่นของตนเอง โดยผู้หญิงมักใส่ผ้าถุง ผ้าซิ่น ผู้ชายใส่เสื้อผ้าไทยหรือเสื้อลายดอก ชาวบ้านจะนัดมารวมกลุ่มกันภายในงานอุปสมบท ไม่มีพิธีไหว้ครูหรือบอกกล่าวสิ่งใด โดยจะตั้งขบวนให้ใกล้นาคมากที่สุด ผู้ร้องนำจะอยู่แถวแรกต่อจากนาค และจับชายผ้านาคไว้ เดินปะปนกับญาติของพ่อนาค ผู้ที่ร้องรับคำกลอนจะเดินตามหลังเป็นกลุ่ม ปัจจุบันจะพบการร้องเพลงแห่นาคที่บ้านเมืองเก่า
ตั้งจิตเอาไว้ได้ตั้งใจเอาไว้ให้ตรงตั้งจิตเอาไว้ให้ได้ตั้งใจเอาไว้ให้ตรงวันนี้ต้องบวชเป็นองค์เลยแล้วเอ้ยจะละว่าให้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 จะละจะละ
บ้านโรงช้าง
ไม่ได้เลี้ยงนาคมา ก็แม่สีกา เนื้อเกลี้ยงก็ไม่ได้เลี้ยงนาคมา ข้าวเม็ดเกลือก่อน ก็ไม่ได้ป้อนนาคมา ที่บัวแทนคุณ มารดาเอ้ย แล้วเอ้ย
บ้านคลองคะเชน อำเภอเมืองพิจิตร
ชนะปนา ชนะชนะ เอ้ยเดินตามต่อยต่อยเขาเอาไปปล่อยไว้วัด พนาจะส่งมานัดเอ้ยแล้วเอ้ยเดินตามต่อยต่อยเขาไปปล่อยไว้วัดพนาจะส่งมานัดเอ้ยแล้วเอ้ยอาละวา ไอ้ไอ้ไอ้ชนะชนะ
และบ้านห้วยน้ำโจน อำเภอดงเจริญ
ก็สั่ง จะทำนิกายังนั่งอยู่ไกล จะสั่งก็สั่ง ยังมัวหลัง เลใจ พี่นาก็จางน้องไป นะ
การร้องเพลงแห่นาคของจังหวัดพิจิตรจะเริ่มต้นด้วยการโห่ร้องสามครั้งก่อน จากนั้นจะเป็นการร้องสอนนาคให้สำนึกพระคุณพ่อแม่ ให้เห็นว่าการแสดงความกตัญญูเป็นเรื่องสำคัญ
นับบ่นาค ข้างเอ้ยทางบันได เคยลงอีกทางหัวตรงเคยเหยียบกันนับวันจะเงียบเอ้ยแล้วเอ้ย
นับวันจะเงียบเอ่ยแล้ว
อีกทางบันไดเคยลงอีกทางหัวตรงเคยเหยียบอีกทางบันได
เคยลงที่ข้างหัวตรงเคยเหยียบ
ก็นับวันจะเงียบเอ่ยแล้วเอ่ยก็ฉันละว่า ให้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 ฉันละฉันละ ว่าแต่เถิดนะพนาค ข้างเอ้ยแต่พอวันโบสถ์ สามรอบจะได้นบนอบ เสมาเจ้าพ่อนาควันทาเอ่ยแล้วเอ่ย
เจ้าพ่อนาควันทาเอ่ยแล้วเอ่ย
แต่พอบนโบสถ์สามรอบจะได้นบน บ
เสมา
แต่พอวนโบสถ์สามรอบจะได้นบนอบ
เสมา
เจ้าพ่อนาควันทา
เอ้ยแล้วเอ้ย
กระจาละว่า
ให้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 ลาชลา
บัวแต่เถิดนพนาค ขางเอ้ยก็แม่สิกา เนื้อเกียงเขาไม่ได้เลี้ยงนาคมา เขาเม็ดเกลือก่อนก็ไม่ได้ป้อนนาคมาให้บัวแทนคุณมารดาเอ้ยแล้วเอ้ย
ให้บัวแทนคุณมานาเอ้ยแล้วเอ้ย
ก็แม่สีกาเนื้อเกียง
เขาไม่ได้เลี้ยงนาคมา
ก็แม่สีกา
เนื้อเกลี้ยงเขาไม่ได้เลี้ยงนาคมา
ข้าวเม็ดเกลือก่อน
เขาไม่ได้ป้อนนาคมา
ให้บัวแทนคุณ
มารดาเอ้ย
แล้วเอ้ย
ให้ให้ให้ลาชนะบัวเสียเถิดชนะพนาค ขางเอ้ยโกนคิ้วโกนหนวดระวังจะบวชเป็นองค์เปลืองผ้าขาวลงกองวันนี้ต้องคองสบงลูกรักแล้วจะเป็นองค์เอ้ยแล้วเอ้ย
ว่าลูกรักเขาจะเป็นองค์เอ้ยแล้วเอ้ยกะโกน
คิ้ว
โกนหนวด
ระวังจะบวชเป็นองค์
กะโกนคิ้วโกนหนวดก็หวังจะบวชเป็นองค์เปลืองผ้าขาวลงกอง
วันนี้ต้องคองสบง
ว่าลูกรักเขาจะเป็นองค์เอ้ยแล้วเอ้ย ให้
ให้ให้ชนะชนะ
บางตอนจะร้องเพลงล้อเลียนนาคเกี่ยวกับผู้หญิงคนรักอย่างสนุกสนาน
เขาไว้ที่ไหนจงบอกใคร เขารอประตึกแล้วไปขอเอ่ยชมเอ่ย
ถึงแล้วไปขอเอ่ย
ที่ไหน
บอกให้เขารอ
ประชอบติกาเขาไว้ที่ไหนจงบอกใครเขารอประตึก
แล้วไปขอเอ่ยแล้ว
ก็ฉันละว่า
ให้ให้ให้ชนะชนะ
บวชเถิดนะพนาค ขางเอ้ยถ้าน้องไม่เก่งคนช่วยน้องจ่าแย่งกลวยน้องอุปชาไม่ให้พ่อนาควันทาเอ้ยแล้วเอ้ย
ให้พ่อนาควันทาเอ้ยแล้วเอ้ย
ถ้าน้องไม่เก่งคนช่วยน้องจ่าแย่งกลวยอุปชาถ้าน้องไม่เก่ง
คนช่วยน้องจ่าแย่งกลวยอุปชา
ไม่ให้พ่อนาควันทาเอ้ยแล้วเอ้ย
ชะละว่า
ให้
ให้ให้
ชละชละ บวชเสียเถิดนะพนา
ช่วงสุดท้ายของการร้องเพลงแห่นาค จะเป็นการร้องเพลงเพื่อส่งตัวนาคเข้าพิธีอุปสมบทในโบสถ์
นาคโสดเจ้าพ่อนาคเข้าโบสถ์เอ่ยแล้วเอ่ย
เอาพ่อนาคเข้าโบสถ์เอ่ยแล้ว
ใครเป็นสีกานาคบ้างให้มาลองสั่งนาคโสดใครเป็นสีกา ให้มาลองสั่งนาคโสดเจ้าพ่อนาค เอ่ยแล้วเอ่ย ให้ ให้ให้ชลาชลา โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย บัวจะได้ จะลาพนาค ทางเอ้ยทางบันได เคยลงอีกทางหัวตรงเคยเหยียบกันนับวันจะเงียบเอ้ยแล้วเอ้ย
นับวันจะเงียบเอ่ยแล้วเอ่ยทางบันไดเคยลงที่ทางหัวตรงเคยเหยียบทางบันไดเคยลงที่ทางหัวตรงเคยเหยียบ
นับวันจะเงียบเอ่ยแล้วเอ่ยก็ชะละวา
ให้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 ชนะชนะ
หมู
ตัวเสียเธอชนะพนาค ทางเอ้ยถ้าน้องมีปีกแล้วเหมือนดังกาแล้วน้องจะพา นาคบินไม่ให้พอนาคเดินดินเอ้ย
แล้วเอ้ยไม่ให้พนาคเดินดินเอ้ยแล้วเอ้ยถ้าน้องมีปีกก็เหมือนดังกาน้องจะพานาคบินถ้าน้องมีปีกก็เหมือนดังกาน้องจะพานาคบินไม่ให้พนาคเดินดินเอ้ยแล้วเอ้ย ให้ให้ให้ชนะชนะ